วันนี้แขกพิเศษของเราตามที่ดิฉันแนะนำกับท่านผู้ฟังตั้งแต่ต้นรายการค่ะเข้าสู่ช่วงคุยเฟื่องเรื่องสิทธิบัตรทองสนทนากับศาสตราจารย์นายแพทย์สมศักดิ์เทียมเก่าภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
ช่วงคุยเฟื่องเรื่องสิทธิบัตรทอง โดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ โทรสายด่วนสปสชหนึ่งสามสามศูนย์
อาจารย์หมอจะมาเล่าให้ฟังหลายๆท่านกังวลมากมีโรคประจำตัวแล้วก็นัดฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แล้วต้นมิถุนาเนี่ยโอ้โหหลายๆคนนี่แบบถึงกำหนดการแล้วนะคะจะต้องดูแลสุขภาพกันอย่างไรอาจารย์หมอสมศักดิ์คะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์ค่ะอายุรศาสตร์ที่ที่ภาควิชาที่อาจารย์อยู่นี่ดูแลเกี่ยวกับอะไรบ้างคะสอนโรคหรือว่าดูแลนักศึกษาแพทย์สอนเกี่ยวกับวิชาอะไรคะอาจารย์
ครับถ้าถ้าภาควิชาอายุรศาสตร์ก็คือสอนการดูแลผู้ป่วยทั่วไปในผู้ใหญ่นะครับที่รักษาได้โดยไม่ต้องใช้การผ่าตัดครับอันนี้ก็เป็น กลุ่มโรคทางอายุรกรรมทั้งหมดเช่นโรคเบาหวานความดันไขมันโรคหัวใจโรคอัมพาตโรคติดเชื้อที่ปอดก็รวมทั้งโรคโควิดด้วยครับ
อ๋อนี่แหละเนาะที่จำเป็นมากๆเลยที่จะต้องมาคุยกันสำหรับรายการของเราในวันนี้ถ้าพูดถึงคนไทยที่จะจำเป็นต้องฉีดวัคซีนโควิด
ครับ
สิบเก้า ค่ะอาจารย์จนถึงทุกวันนี้ทางรายการเราก็ยังได้รับ inbox มาถามมาว่าไม่ฉีดได้ไหมกลัวผลกังกลัวกลัวผลข้างเคียงกลัวต่างๆแล้วจำเป็นต้องฉีดไหมคะอาจารย์โควิด สิบเก้า เนี่ยค่ะ
ครับต้องตอบว่าก็ต้องตอบว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งครับเพราะว่าถ้าเราดูว่าหลักการที่เราจะสามารถทำให้เราสามารถอยู่กับ เชื้อโควิดนี้ไปได้นะครับคือต้องบอกว่าเชื้อโควิดมันไม่มีทางหายไปจากประเทศไทยหรือโลกนี้นะครับแต่เราต้องหาทางอยู่กับเขาให้ได้ฉะนั้นหลักการที่เราจะอยู่กับเขาได้ก็คือต้องไม่มีการติดต่อหรือไม่มีการระบาดของโรคนี้ดังนั้นก็คือการสร้างภูมิคุ้มกันครับถ้าเราสามารถทำให้คนไทยมากกว่า
ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือยิ่งเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับยิ่งเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดีที่ได้รับ การฉีดวัคซีนแล้วก็เกิดภูมิคุ้มกันสูงขึ้นเนี่ยมันก็จะลดโอกาสการติดเชื้อของคนอื่นๆที่ไม่ได้รับวัคซีนลงไปด้วยนะครับแล้วก็ทำให้เราอยู่อาศัยกับกับ
ค่ะ
ตัวโรคได้ไปตลอดละครับไม่เกิดการติดต่อไม่เกิดการระบาดหรือถ้าติดก็แทบจะไม่มีอาการอย่างนี้เป็นต้นครับก็ต้องอาศัยการฉีดวัคซีนครับ
ค่ะแน่นอนก็คือทุกคนจำเป็นนะคะแล้วก็กลุ่มที่ได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า ไปแล้วก่อนหน้านี้ก็คือกลุ่มที่จำเป็นจะต้องดูแลพี่น้องประชาชนทั่วๆไปนั่นก็คือกลุ่มอาจารย์หมอกลุ่มแพทย์พยาบาลคนด่านหน้าอสมบางส่วนก็ได้ฉีดไปแล้วเนาะแต่ทีนี้มาถึงกลุ่มที่มีโรคประจำตัวนี้ค่ะอาจารย์หมอสมศักดิ์คะ
ครับ
หลายคนกังวลมากๆค่ะขอคำแนะนำจากอาจารย์ด้วยค่ะ
ครับ คืองี้ครับผมว่าที่หนึ่งเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าวัคซีนเป็นสิ่งที่ได้ประโยชน์แน่นอนนะครับก็คือจะลดการติดเชื้อและมีอาการลงได้ลดการเสียชีวิตลงได้ฉะนั้นโดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัวเราจะเห็นว่าที่ยอดการเสียชีวิตแต่ละวัน ยี่สิบ คน สามสิบ คนเนี่ยจะมีเกือบทุกคนจะมีโรคประจำตัวไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานความดันโรคหัวใจโรคปอดติดเชื้อโรคอัมพาตอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็คือคนที่มีโรคประจำตัวเนี่ยเวลาได้รับเชื้อเข้าไปก็จะมีความรุนแรงของโรคและมีอัตราการเสียชีวิตที่สูงมากฉะนั้นถึงเป็นเหตุที่ว่าในช่วงแรกเรามีการฉีดวัคซีนให้บุคลากรด่านหน้าที่เจอคนต่างๆแล้วก็อันดับรองลงมาก็คือผู้สูงอายุนะครับซึ่งก็ถือว่ามีความเสี่ยงสูงในการติดเชื้อแล้วจะรุนแรงรวมทั้งบุคคลที่มีโรคประจำตัวต่างๆนะครับฉะนั้น
ค่ะ
ตรงนี้เองเนี่ยเป็นหลักคิดเมื่อเรามีวัคซีนจำนวนจำกัดในช่วงแรกเราถึงต้องฉีดให้คนที่มีโรคประจำตัวเพื่อที่จะได้ลดอัตราการเสียชีวิตลดความรุนแรงของโรคได้ทีนี้คนที่มีโรคประจำตัวก็จะมีความกังวลใจว่าได้รับวัคซีนแล้วเนี่ยจะเกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆเพิ่มขึ้นสูงกว่าคนทั่วไปหรือเปล่าอันนี้ต้องยืนยันว่า ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีโรคประจำตัวผู้สูงอายุหรือว่าคนทั่วไปที่อายุน้อยกว่าหกสิบปีและไม่มีโรคประจำตัวเนี่ยเราพบว่าผลไม่พึงประสงค์เนี่ยไม่ได้มีความแตกต่างกันนะครับแล้วก็การสร้างภูมิคุ้มกันต่างๆเนี่ยก็สามารถสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นได้ไม่ได้แตกต่างกันยกเว้นมีเพียงส่วนน้อยที่ได้รับยาเขาเรียกยากดภูมิคุ้มกันของร่างกายไว้เนี่ยนะครับอาจจะทำให้ระดับภูมิคุ้มกันเนี่ยขึ้นไม่สูงเท่าคนอื่นๆฉะนั้นย้ำว่ามีความปลอดภัยเหมือนกันครับแต่ว่าถ้าได้ประโยชน์เนี่ยมันก็จะได้ประโยชน์สูงกว่าเพราะเราสามารถป้องกันความรุนแรงของโรคได้อย่างชัดเจนครับในคนมีโรคประจำตัวและผู้สูงอายุครับ
ค่ะ ค่ะตอนนี้แหละคนที่มีโรคประจำตัวทั้งความดันโลหิตสูงเบาหวานหัวใจหลอดเลือดสมองอะไรนะที่อาจารย์พูดมาตะกี้นี้ก็คือพวก
ครับโรคไตครับโรคไตโรคมะเร็งครับ
โรคไตด้วย ค่ะ มีนัดฉีดวัคซีนแล้วค่ะคุณหมอต้องเตรียมตัวยังไงคะดิฉันบอกหลายๆท่านเริ่มต้นคือเตรียมใจก่อนละกันค่ะแต่ขอคำแนะนำจากคุณหมอดีกว่า
อ่า อ่าถูกต้องครับผมคิดว่าหนึ่งเราเราต้องเตรียมใจเราและมีความเชื่อมั่นว่าวัคซีนที่เราใช้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นซิโนแวคหรือแอสตราหรือยี่ห้อใดๆที่จะเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยมีประสิทธิภาพและมีความปลอดภัยไม่แตกต่างกันผมว่าอันนี้ต้องทำความเข้าใจกับตัวเราเองก่อนว่าเรามีความมั่นใจว่าเราจะได้รับการฉีดวัคซีนซึ่งมีมาตรฐานนะครับมีความปลอดภัยมีประสิทธิภาพสิ่งที่สำคัญต่อมาก็คืออยากจะแนะนำว่าก็ใช้ชีวิตตามปกติครับเราใช้ชีวิตอย่างไรในแต่ละวันก่อนหน้านี้เราก็ใช้เหมือนเดิมครับเพียงแต่ว่าคืนก่อนที่จะฉีดวัคซีนเนี่ยในวันรุ่งขึ้นเนี่ยคืนนั้นเนี่ยอยากจะให้หลับให้สนิทครับเพราะการนอนหลับที่ดีหลับอย่างเพียงพอเนี่ยมันก็จะทำให้เช้ามาเราตื่นขึ้นมาอย่างสดชื่นนะครับมันก็จะทำให้สัญญาณชีพเราต่างๆไม่ว่าจะเป็นความดัน
ค่ะ
นะครับการเต้นของหัวใจต่างๆเนี่ยนะครับรวมทั้งความสุขที่มันอยู่ในสมองเราเนี่ยทำให้จิตใจเราเบิกบานสดชื่นเนี่ย มันก็จะทำให้เราไปได้รับการฉีดวัคซีนแล้วก็จะเกิดความปลอดภัยสูงเพราะว่าเราพบว่าถ้าใครที่มีความเครียดความกังวลกังวลว่าเดี๋ยววัคซีนและฉีดแล้วจะเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้นะครับมันก็จะทำให้มีสารเคมีในสมองบางตัวเนี่ยที่มันมีผลเสียกับร่างกายเนี่ยสูงขึ้นพอเราไปฉีดวัคซีนปุ๊บมันก็จะเจ็บพอเจ็บปุ๊บคราวนี้ก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยก็จะกลัวเกิดความกังวลต่างๆก็จะทำให้อ่าเรียกว่าสารความสุขในสมองเราเนี่ยมันหายไปมีแต่สารความทุกข์เกิดขึ้นมันก็ทำให้ความดันขึ้นสูงทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้นและมันก็อาจจะทำให้เรามีอาการผิดปกติได้ดังนั้นถ้าเรานอนหลับพักผ่อนทำใจให้สบายใช้ชีวิตเหมือนเดิมนะครับย้ำว่ายาทุกชนิดที่กินก็กินได้เหมือนเดิม
ค่ะ
การดื่มน้ำก็ดื่มแบบเท่าเดิมนะครับไม่ต้องไปดื่มเยอะขึ้นนะครับเพราะถ้าใครเป็นโรคไตเป็นโรคหัวใจไปดื่มน้ำเยอะขึ้นนี่อาจจะเกิดภาวะน้ำท่วมปอดได้นะครับ
อืมค่ะ
และที่สำคัญที่ถูกถามบ่อยๆคนที่ดื่มกาแฟจนเป็นคอกาแฟเนี่ยก็ดื่มกาแฟแบบเดิมนะครับไม่ต้องไปหยุดนะครับก็ทำใช้ชีวิตเรียกว่าแบบเดิมครับเพิ่มแต่ความสุขในชีวิตว่าพรุ่งนี้เราจะได้ฉีดวัคซีนแล้วเราจะลดโอกาสการเป็นโรคที่รุนแรงแล้วผมว่าใส่แต่ความสุขเข้าไปในชีวิตครับเราก็เราก็จะมีความสุขไปฉีดวัคซีนได้ด้วยความสบายใจครับ
ค่ะ ค่ะโอ้ยที่คุณหมอเล่ามาเนี่ยดิฉันขอแชร์ประสบการณ์นะคะเพราะว่าไปฉีดมาแล้วเรียบร้อยเมื่อ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะคุณหมอก่อนไปฉีดก็คือคืออยู่ในแวดวงข่าวอยู่แล้วก็หาข้อมูลจากข่าวอะไรต่างๆเอาไปเอามาพอถึงคิวตัวเองไปฉีดจริงๆค่ะอาจารย์นอนไม่หลับค่ะ
ครับ
<laughs> อาจารย์บอก
ครับ
นอนไม่หลับจริงๆแล้วก็มีแต่คนช่วงช่วงก่อนหน้านั้นก็คือมีแต่คนบอกว่างดกาแฟนะดื่มน้ำเยอะๆพองดกาแฟขาดคาเฟอีนค่ะคุณหมอสมศักดิ์ปวดหัวค่ะเพราะเป็นพวกแบบ
ครับ ปวดหัวครับใช่ครับ
ค่ะคอกาแฟแบบสุดๆเลยแล้วก็พอเราเราเรานอนไม่พอเนื่องจากเราก็กังวลยอมรับกับท่านผู้ฟังว่าดิฉันก็กังวลก่อนที่จะไปฉีดปกติเนี่ยสี่ห้าทุ่มนอนแล้วค่ะวันนั้นปาไปตีสองค่ะคุณหมอสมศักดิ์กว่าจะหลับได้
ครับ ครับ ครับ
โอ้โหพอไปถึงจริงๆปุ๊บขาดกาแฟเนี่ยก็แบบเออชีวิตก็ไม่รื่นรมอยู่แล้วเพราะว่า
ใช่ครับ
อะไรต่างๆคือคือคำแนะนำจากอาจารย์หมอนายแพทย์สมศักดิ์ที่ฝากท่านผู้ฟังก็คือว่าใช้ชีวิตยังไงก็ใช้ชีวิตเป็นประจำเลยค่ะและหลังจากที่ฉีดวัคซีนปุ๊บ
ครับ
สักประมาณหกชั่วโมงดิฉันกลับมาดื่มกาแฟโอ้ยรื่นรมกลับมาค่ะคุณหมอคาเฟอีนสูบฉีดในร่างกายปกติเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ต้องย้ำกับท่านผู้ฟังว่าเคยใช้ชีวิตแบบไหนใช้ชีวิตแบบนั้นค่ะไม่ต้องงดชากาแฟสำหรับคนที่เคยดื่มแต่ถ้าคนที่ไม่เคยดื่มก็ไม่ต้องดื่มอยู่แล้วนะคะไม่ต้องไปไปค่ะ
อ่าใช่ครับก็ไม่ต้องดื่มครับ
อ่ะอันนี้ล่ะก็คือแนวทางในการปฏิบัติตัวแต่หลายคนเนี่ยก็ก็ยังมองดูว่าพอไปวัดความดันโลหิตไปอะไรต่างๆตอนที่จะฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ยิ่งเคยเป็นคนความดันสูงอยู่แล้วก็ยิ่งกังวลกับคุณหมอคุณหมอย้ำกรณีนี้เพิ่มหน่อยไหมคะ
ครับ ครับคือต้องบอกว่างี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยการการวัดความดันก่อนที่จะฉีดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยจะวัดหรือไม่วัดก็ยังได้เลยนะครับในในหลายๆที่ในหลายๆประเทศในต่างประเทศที่เขาพัฒนาแล้วต่างๆเนี่ยเขาก็ไม่วัดนะครับการวัดจริงๆแล้วเนี่ยมีประโยชน์เพียงแค่ว่าเมื่อฉีดเสร็จแล้วเราวัดความดันสมมติว่ามันเกิดขึ้นสูงหรือมันต่ำเราจะได้รู้ว่าก่อนหน้านี้ความดันเราเป็นอย่างไรเพื่อมาใช้ดูเปรียบเทียบแค่นั้นเองครับเพราะจริงๆแล้วไม่ว่าไม่ว่าความดันจะสูงเท่าไหร่เนี่ยเราก็สามารถฉีดวัคซีนได้นะครับแต่ก่อนเนี่ยมีการกำหนดว่าถ้าเกินหนึ่งร้อยหกสิบ
ค่ะ
เก้าสิบจะไม่ฉีดนะครับปัจจุบันมีการขยับสูงขึ้นไปเรื่อยๆเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยและผมเชื่อว่าเดี๋ยวฉีดไปสักพักหนึ่งก็จะก็จะไม่ต้องวัดเลยนะครับเพราะเพราะจริงๆแล้วการฉีดวัคซีนเราก็เราก็คุ้นชินกับการฉีดวัคซีนมาตั้งแต่เด็กนะครับซึ่ง
ค่ะ
ก็เห็นว่าไปฉีดวัคซีนที่โรงเรียนก็ไม่ได้วัดความดันนะครับฉะนั้นผมคิดว่าอันนี้มันเป็นเพียงวัคซีนตัวใหม่ที่เรายังไม่คุ้นเคยช่วงแรกเราก็เลยต้องมีการวัดอะไรต่างๆคราวนี้พอไปถึงแล้วเนี่ยความดันเราขึ้นเนี่ยจริงๆแล้วสิ่งที่เหมาะสมคือเราควรต้องแยกตัวออกมาจากคนอื่นนะครับแล้วมานั่งพักสงบสติอารมณ์ดูคลิปอะไรต่างๆให้สดชื่นในในโทรศัพท์เราไม่ต้องไปเห็นหน้าคนนู้นคนนี้ที่มาฉีดวัคซีนเยอะแยะไปหมดไอ้อย่างนั้นเนี่ยความดันมันไม่ลงครับฉะนั้นจริงแล้วอย่างที่บอกทำใจให้สบายนะครับคิดว่า วันนี้เราก็มีกิจกรรมพิเศษเสริมความสุขเราขึ้นมาหนึ่งอย่างความดันมันก็จะลงนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นตรงนี้ตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะครับบางคนว่ายังคุมความดันไม่ได้หรือคุมเบาเบาหวานระดับน้ำตาลไม่ได้ทำให้ไม่กล้าไปฉีดวัคซีนจริงๆแล้วไม่ได้มีอันตรายใดๆเกิดขึ้นเลยครับถ้าเราสบายใจไปเนี่ยนะครับ
ค่ะอ่าฝากท่านผู้ฟังนะคะที่ฉันก็เจอมาหมดนะคะดื่มน้ำเยอะๆก่อนที่จะไปที่ไหนได้มองหาห้องน้ำก็ยาก
ห้องน้ำไม่เจอ
เพราะว่าไปฉีดที่เป็นเหมือนกับเป็นศูนย์วัคซีนสนามอะค่ะคุณหมอที่ที่ที่ดิฉันไปฉีดคือไปที่แคทเทเลคอมอยู่ใกล้กับศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเอ๊ะที่ขอนแก่นเขามีศูนย์วัคซีนไหมคะอาจารย์หมอต้องดูอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ครับ ครับ ครับขอนขอนแก่นตอนนี้เราก็เราก็จะฉีดที่อ่าเรียกว่าเซ็นทรัลฮอลล์นะครับของห้างเซ็นทรัลนะครับกับฉีดที่ศูนย์ประชุมนานาชาตินะครับคือเราจะใช้เพื่อที่วันหนึ่งเราจะฉีดได้ประมาณสักสี่ห้าพันคนต่อต่ออ่าต่อหนึ่งจุดอย่างเงี้ยเป็นครับแล้วเราต้องการให้เกิด ปริมาณคนที่ได้รับการฉีดเนี่ยมากขึ้นนะครับแต่ว่าการที่มาฉีดนอกสถานที่โรงพยาบาลเนี่ยก็ต้องย้ำว่าเราก็มีความปลอดภัยเรามีการซ้อมระบบว่าถ้ามีอาการเกิดขึ้นแล้วต้องเข้าลิฟต์ตัวไหนลงมาขึ้นรถ ambulance จะขับมาถึงโรงพยาบาลภายในกี่นาทีเรามีการซ้อมหมดนะครับพวกนี้ฉะนั้นก็อยากให้มีความมั่นใจนะครับในการไปฉีดนอกสถานที่แล้วก็ถ้าเราใช้ประโยชน์จากนอกสถานที่ได้ยังไม่ถึงคิวเราเราก็นั่งดูวิวต่างๆหรือไปช้อปปิ้งเพลินๆได้นะครับมันก็จะลดความเครียดความกังวลลงลงไปได้นะครับฉะนั้นย้ำว่า มันมีความปลอดภัยมากครับในการฉีดวัคซีนไม่ต้องไปกังวลใจอะไรเลยครับครับคุณ
ค่ะโรงพยาบาลสนามที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นรับผิดชอบแล้วก็อาจารย์หมอสมศักดิ์ไปดูแลเนี่ยอาจารย์เล่ารายละเอียดให้หน่อยไหมคะว่าเป็นยังไงบ้างอะคะ
ครับ ครับทีนี้ครับโรงพยาบาลสนามเราเนี่ยก็เปิดตั้งแต่ช่วงแรกเลยนะครับตั้งแต่ สิบห้า เมษายนเนื่องจากตอนนั้นในจังหวัดขอนแก่นก็มีผู้ป่วยจำนวนมากเป็นหลักหลายร้อยนะครับแล้วเราโชคดีที่เรามีหอพักนักศึกษาในมหาวิทยาลัยขอนแก่นที่พร้อมที่จะใช้เป็นโรงพยาบาลสนามได้ทันทีฉะนั้นโรงพยาบาลสนามที่นี่ก็อยู่ห้องห้องใครห้องมันเป็นสัดส่วนนะครับพูดง่ายๆนะครับเพียงแต่ว่าไม่มีห้องน้ำในตัวเป็นห้องน้ำอยู่นอกห้องแต่ว่าก็เป็นหนึ่งต่อหนึ่งที่ใช้ได้ฉะนั้นเรื่องสถานที่เนี่ยเราก็มีความพร้อมเสร็จแล้วเนี่ยทางโรงพยาบาลศรีนครินทร์ซึ่งเรามีทีมแพทย์นะครับอย่างพร้อมเพรียงทั้งแพทย์พยาบาลบุคลากรต่างๆก็เข้าไปให้บริการนะครับ เราเคยรับให้บริการวันหนึ่งก็อยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบ คนที่เป็นผู้ป่วยที่นอนโรงพยาบาลนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็สถานการณ์ก็ดีขึ้นตอนนี้เรามีคนไข้อยู่ประมาณ ห้าหก คนแล้วครับแต่ว่าเราก็จะเปิดโรงพยาบาลสนามเพื่อที่จะทำให้ ลดภาระของโรงพยาบาลต่างๆในจังหวัดขอนแก่นลงมาที่รักษาที่โรงพยาบาลสนามทั้งหมดซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนที่ดีจากบุคลากรต่างๆในมหาวิทยาลัยประชาชนในจังหวัดขอนแก่นต่างๆนะครับที่มาสนับสนุนกิจกรรมของโรงพยาบาลสนามให้เป็นอย่างดีคนอยู่ที่ชุมชนรอบข้างโรงพยาบาลสนามก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับฉะนั้น ตรงส่วนนี้เองก็ผมคิดว่าเป็นการ ช่วยแบ่งเบาภาระของประชาชนที่เจ็บป่วยแล้วก็ลดภาระของโรงพยาบาลลงไปได้แล้วก็ทำให้คนขอนแก่นมาร่วมมือเหมือนกับมามาช่วยกันบางคนก็มาเป็นจิตอาสาขับรถส่งคนไข้ก็มีนะครับอย่างนี้ฉะนั้นครับทุกอย่างก็ก็ผมว่าก็เกิดพลังต่างๆเกิดขึ้นแล้วก็ตอนนี้สถานการณ์ของโควิดในจังหวัดขอนแก่นก็ค่อนข้างสงบดีครับมีคนไข้รายใหม่วันหนึ่งหนึ่งคนศูนย์คนสามคนอะไรอย่างเงี้ยครับและตอนนี้ก็เป็นไปได้ด้วยดีครับ
ค่ะ โอ้ยอยากให้กรุงเทพเป็นแบบขอนแก่นบ้างนะคะอาจารย์ตอนนี้ยัง
ครับ ครับ
<laughs> หลักของกรุงเทพว่ายังสีแดงเข้มอยู่ส่วนใหญ่อาการของผู้ป่วยโควิดที่ไปอยู่โรงพยาบาลสนามทางขอนแก่น
ใช่ครับ
เอ่อเลือกหรือว่าเกณฑ์ที่จะให้ไปอยู่โรงพยาบาลสนามนี่อาการยังไงบ้างคะอาจารย์
ก็ก็จริงๆแล้วถ้าเราแบ่งคนไข้โควิดเป็นสาเป็นสี่กลุ่มอาการเนี่ยคนที่ไปโรงพยาบาลสนามก็คืออยู่กลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มแรกก็คือไม่มีอาการครับเพียงแต่ว่า
ค่ะ
ไปตรวจพบว่ามีโควิดเกิดขึ้นเนื่องจากมีคนในครอบครัวเป็นแล้วก็ก็ไปตรวจหาเคสเพิ่มเติมกลุ่มที่สองก็คือมีอาการเหมือนไข้หวัดนะครับมีไข้ไออะไรต่างๆเกิดขึ้นแต่ว่าเอ็กซเรย์ปอดแล้วไม่มีปอดติดเชื้อสองกลุ่มนี้ก็จะอยู่ที่โรงพยาบาลสนามครับแต่ถ้าเมื่อไหร่มีการติดเชื้อที่ปอดเกิดขึ้นอันนี้ต้องเข้ามารับยาแล้วก็รักษาในโรงพยาบาลเพื่อความปลอดภัยของคนไข้ครับฉะนั้นที่อยู่โรงพยาบาลสนามก็มีการเพียงเล็กน้อยนะครับซึ่งที่โรงพยาบาลสนามเราก็มีลานกว้างๆให้เขาออกมาเล่นกีฬาก็ยังได้นะครับมาตีแบดกันก็มีครับคนไข้เราก็มาตีแบดกันที่
ค่ะ
ในโรงพยาบาลสนามเรามีพื้นที่ให้เขาได้เล่นกีฬาได้ด้วยครับ
ค่ะดิฉันมีญาติอยู่ที่อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นค่ะอาจารย์หมอสมศักดิ์
ครับ
คุยกับญาติค่ะญาติบอกว่าโอ้โหข่าวลือข่าวลือสำหรับคนบ้านนอกเขตรอบนอกเทศบาลออกมานะคะก็คือกลัวมากๆเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนค่ะคนเฒ่าคนแก่พ่อใหญ่แม่ใหญ่หลายๆท่านที่อสมไปตามให้ลงชื่อพอลงชื่อไปเสร็จเรียบร้อยคนนั้นพูดคนนี้พูดถอนชื่อค่ะอาจารย์ไม่ฉีดวัคซีนค่ะ
ครับ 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 ครับ
อาจารย์สื่อสารถึงค่ะ
ผมคิดว่าอันนี้ก็ต้องต้องให้เวลาทำความเข้าใจกับประชาชนต่างๆอีกสักนิดหนึ่งครับเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยเรามีการสื่อสารกันค่อนข้างไวฉะนั้นพอเกิดอะไรขึ้นนิดๆหน่อยๆซึ่งอาจจะไม่เป็นความจริงก็ได้รับการสื่อสารไปและข่าวต่างๆก็ทำให้ประชาชนเนี่ยเกิดความกลัวเกิดขึ้นยกตัวอย่างง่ายๆเช่นช่วงแรกการฉีดบอกว่าฉีดเสร็จมีคนเป็นอัมพาตต้องได้รับยาละลายลิ่มเลือดหกคนเจ็ดคนอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยยังไม่มีคนไข้เป็นอัมพาตเกิดขึ้นจากการฉีดวัคซีนโดยตรงเลยนะครับตอนนี้ที่เราฉีดมาสามล้านกว่ากว่าครั้งแล้วเนี่ยนะครับในประเทศไทยเนี่ยยังไม่ยังไม่มีเลยนะครับแต่ว่าหลังฉีดแล้วมีอาการผิดปกติทางระบบประสาทเกิดขึ้นบ้างเล็กน้อยเช่นอาการมึนชาที่แขนที่ขาต่างๆเหล่านี้ซึ่งไม่ใช่โรคอัมพาตเพราะเรามาเอ็กซเรย์สมองตรวจ
ค่ะ
เอ็ม อาร์ ไอ สมองแล้วไม่พบความผิดปกติใดๆแล้วก็ทั้งหมดก็จะหายเองภายในประมาณสักสามวันนะครับบางคนก็อาจจะดีขึ้นภายในหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์ก็มีครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็กำลังพยายามที่จะสื่อสารกับประชาชนทั่วไปอย่างมากว่าวัคซีนนั้นมีความปลอดภัยแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็มันสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกวัคซีนอยู่แล้วนะครับแล้วก็อย่างอย่างตอนนี้ที่เราจะฉีดแอสตราเซเนกาทุกคนก็หวั่นไหวว่าจะเกิดลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำเหมือนที่เป็นข่าวในยุโรปหรือไม่ต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยคนไทยมีโอกาสเกิดน้อยกว่าคนยุโรปมากมายครับแล้วก็ในยุโรปตอนนี้เกิดหนึ่งแสนคนเกิดหนึ่งคนงั้นในคนไทยเนี่ยเราก็คาดว่าจะต่ำกว่านั้นมากๆนะครับแล้วก็ถ้าเรามีการให้ความรู้อย่างดีพอว่าถ้าเกิดหลอดเลือดดำอุดตันจะมีอาการอะไรแล้วก็รีบเข้าพบแพทย์เนี่ยการรักษามันก็ทำได้ไม่ยากนะครับฉะนั้นต้องยืนยันว่า
ค่ะ
ยังไงประโยชน์ของวัคซีนมีมากมีมากกว่าผลไม่พึงประสงค์ของวัคซีนอย่างชัดเจนอยู่แล้วครับก็อยากจะสร้างความมั่นใจกับคนที่
ค่ะ
ยังไม่มั่นใจนะครับอย่างอีสานโพลของขอนแก่นเขาก็เพิ่งทำการสำรวจก็พบว่าหนึ่งในสามเนี่ยนะครับยังมีความไม่มั่นใจในวัคซีนก็เลยยังไม่จองวัคซีนเกิดขึ้นงั้นเราก็ต้องพยายามทำให้คนหนึ่งในสามเนี่ยมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับเราก็ยังพอมีเวลาที่เราจะทำให้ทุกคนเกิดความมั่นใจแล้วก็ได้รับวัคซีนตอนที่มีวัคซีนอย่างเพียงพอครับ
ค่ะก็ต้องฝากท่านผู้ฟังด้วยเนาะที่ฟังรายการของเราคุยเฟื่องเรื่องสิทธิ์บัตรทองอยู่ในขณะนี้ถ้าหากว่าจะแชร์ค่ะแชร์ผลดีๆคือคือบางคนเนี่ยพอมีผลข้างเคียงเหมือนผล พึงไม่พึงประสงค์เหมือนที่อาจารย์เล่าให้ฟังสักครู่นี้เจอปุ๊บแชร์ปั๊บพอหลังจากนั้นสามวันผ่านมาห้าวันผ่านมาหรือว่า สองสาม ชั่วโมงผ่านมาเขาหายแล้วเรียบร้อยไม่ได้แชร์ค่ะอาจารย์ <laughs> มันก็เลยเกิดแบบนี้เนาะแล้วก็หวังว่าข้อมูลความรู้ที่เราคุยกันประสบการณ์ที่หลายๆท่านเห็นก็เชื่อว่าหนึ่งในสามที่ยังไม่จองวัคซีนจากอีสานโพลที่ทำการสำรวจมาเนี่ยจะย้อนกลับมาจองนะคะแล้วก็อยากจะให้สร้างภูมิต้านทานในส่วนนี้เกิดขึ้นในตัวเราแล้วก็คนในครอบครัวด้วยทีนี้ติดใจหน่อยนึงค่ะอาจารย์ถ้าหากว่า
ครับ
เอ แซด หรือว่า แอสตราเซเนกา ที่เราจะฉีดค่อนข้างเยอะสำหรับกลุ่มของผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นกับกลุ่มโรคเรื้อรังมีภาวะหลอดเลือดดำอุดตันเนี่ยอาการที่ประชาชนพอสังเกตได้หรือว่าต้องรีบรายงานอาการไม่พึงประสงค์ในหมอพร้อมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันต้องมีอะไรบ้างคะอาจารย์
ครับ ครับคืออันนี้เนี่ยมันจะเกิดอาอาการอยู่สองกลุ่มใหญ่ๆคือเกิดการอุดกั้นคือลิ่มมันจะเกิดลิ่มเลือดแล้วก็อุดกั้นหลอดเลือดดำส่วนลึกนะครับที่ขาก่อนนะครับกลุ่มเหล่านี้ต้องต้องบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่เส้นเลือดขอดที่ขานะครับบางคนบอกฉีดเสร็จเห็นเส้นเลือดขอดที่ขาอันนี้ไม่ใช่ครับอันนั้นเป็นหลอดเลือดดำส่วนผิวซึ่งอาจจะไม่ก่อให้เกิดอันตรายใดๆอันนี้ส่วนลึกก็คือก็จะเริ่มมีอาการปวดขาปวดบริเวณน่องนะครับและจะสังเกตว่าขาข้างนั้นเนี่ยนะครับอาจจะเป็นข้างซ้ายหรือข้างขวาก็ได้ข้างที่มันเกิดอาการนะครับไม่ได้ไม่ได้สัมพันธ์กับแขนข้างที่ฉีดนะครับ
อ๋อ ค่ะ
จะจะจะไม่ได้มีความสัมพันธ์กันก็จะมีอาการบวมตึงแล้วก็ปวดบริเวณน่องนะครับสีผิวอาจจะเปลี่ยนสีเป็นสีคล้ำขึ้นถ้าเรามีอาการเหล่านี้นะครับก็ควรจะรีบพบแพทย์ห้ามไปบีบนวดบริเวณน่องบริเวณขาต่างๆนะครับก็ต้องรีบพบแพทย์แล้วแพทย์ก็จะทำเขาเรียกเราจะตรวจทำอัลตราซาวด์ของหลอดเลือดดำว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้นหรือเปล่าแล้วเราก็จะเจาะเลือดดูว่ามีเกล็ดเลือดต่ำเกิดขึ้นหรือเปล่าเพราะคนที่เกิดลิ่มเลือดอุดตันที่บริเวณหลอดเลือดดำเนี่ยจากวัคซีนเนี่ยจะมีเกล็ดเลือดที่ต่ำลงด้วยนะครับถ้าเราวินิจฉัยได้อย่างนี้เนี่ยเราก็จะมีการให้การรักษาอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเกิดลิ่มเลือดอุดกั้นที่ที่บริเวณหลอดเลือดที่ปอดก็จะมาด้วยอาการเหนื่อยง่ายครับจากเดิมที่เราเคยเดินขึ้นบันไดได้เราก็เดินขึ้นบันไดไม่ไหวแบบนี้นะครับรู้สึกหัวใจเต้นเร็วรู้สึกวิงเวียนศีรษะเพราะว่าออกซิเจนไปเลี้ยงสมองเรามันเริ่มลดลงอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็ควรจะรีบพบแพทย์ทันทีนะครับเพื่อที่จะให้แพทย์รีบให้การวินิจฉัยแล้วก็ให้การรักษาที่เหมาะสมนะครับฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วพวกนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นทันทีหลังฉีดวัคซีนนะครับจะมีระยะเวลาหลายวันฉะนั้นในช่วงที่เราสังเกตอาการสามสิบนาทีนั้นก็ดูภาวะฉุกเฉินต่างๆเช่นการแพ้วัคซีนแต่การเกิดลิ่มเลือดอุดกั้นในหลอดเลือดเนี่ยจะเกิดขึ้นติดตามมาภายหลังนะครับอาจจะเป็นสัปดาห์ก็ได้ถึง
ค่ะ
สองถึงสาม สัปดาห์ฉะนั้นเราก็ใช้ชีวิตตามปกติแต่ถ้าเราเริ่มรู้สึกว่าเราเริ่มเหนื่อยง่ายนะครับถ้าใครมีนาฬิกาที่จับออกซิเจนปลายนิ้วเราได้นะครับก็จับถ้าออกซิเจนนั้นเกิดลดลงนะครับเช่นจาก เก้า สิบแปด เก้าสิบเก้า ลงมาเหลือสักต่ำกว่า เก้าสิบหก เนี่ยนะได้ เก้าสิบห้า เก้าสิบสี่ เนี่ยแล้วเรารู้สึกเหนื่อยเนี่ยแบบนี้ก็ควรจะรีบปรึกษาแพทย์ครับหรือเราไม่เคยปวดน่องขาไม่เคยบวมปรากฏว่าบวมขาข้างเดียวอันนี้เป็นลักษณะของโรคเริ่มต้นเราก็รีบพบแพทย์เลยครับฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องดูแลตัวเราเองหลังจากฉีดวัคซีนไปในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์แรกครับ
ค่ะต้องย้ำกับท่านผู้ฟังก็คือว่าพันธุกรรมของคนเอเชียกับคนแถบยุโรปเกิดภาวะลิ่มเลือดอุดตันหรือว่าที่จะไปอุดตันเส้นเลือดดำเนี่ยมันโอกาสเกิดไม่ไม่เหมือนกันเกิดน้อยอยู่แล้วนะคะอันนี้
ครับ มีโอกาสน้อยมากเลยครับคนไทยนี่น้อยมากครับ
ค่ะน้อยจริงๆค่ะอันนี้ต้องย้ำกับท่านผู้ฟังเนาะไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหเพิ่งจะไป ไถไร่ไถนามาแล้วรู้สึกปวดน่องแล้วก็วิตกกังวลเฮ้ยตายแล้ว
ครับ
<laughs> อะไรแบบนั้น
ครับครับ
คงไม่ใช่นะต้องฝากท่านผู้ฟังเอ๊ะจริงๆแล้วเครื่องที่วัดปริมาณออกซิเจนปลายนิ้วที่ออกซิมิเตอร์ที่เขาเรียกกันเนี่ยค่ะอาจารย์สมศักดิ์
ครับ ครับ
จำเป็นต้องมีไหมคะหรือว่ามันพอเฝ้าระวังได้ในกลุ่มเสี่ยงสูงๆเท่านั้นเอง
ครับผมคิดว่าไม่ไม่จำเป็นต้องมีครับเพียงแต่ถ้าเรามีแล้วไม่ว่าจะเป็นจากบางบางเครื่องอะโทรศัพท์บางเครื่องบางรุ่นมันก็ใช้ได้ก็มีนะครับที่ไปดาวน์โหลดโปรแกรมคือพวกนี้ต้องคิดว่าเราเราเราอ่า
ค่ะ
ถ้าเรามีติดตัวไว้มันก็ดีกว่าไม่มีแต่อย่าอย่าเพิ่งไปตกใจกันมากว่าถ้าวัดแล้วมันต่ำแล้วเราก็ตกใจนะครับนั่นเป็นการเตือนเพราะบางครั้งพวกนี้มันก็มีความไวของเครื่องแล้วก็ความแม่นยำเนี่ยไม่ได้สูงมากนะครับฉะนั้นผมว่าสังเกตอาการดูก็ได้ครับเราเริ่มที่อาการก่อนถ้าเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยง่ายชัดเจนเช่นแต่เดิมเราเดินขึ้นบ้านขึ้นขึ้นบันไดไปชั้นสองได้สบายๆแต่หลังจากฉีดวัคซีนแล้วรู้สึกว่าไม่ไหวเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นอาการเริ่มต้นที่ที่จะบอกได้แล้วล่ะครับว่าน่าจะผิดปกติเราก็ควรจะไปปรึกษาแพทย์ครับผมคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ที่เราก็ต้องแนะนำเนื่องจากว่าช่วงแรกเนี่ยเราก็อยากให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดฉะนั้นก็ต้องให้ความรู้เรื่องภาวะลิ่มเลือดอุดกั้นในหลอดเลือดดำเนี่ยเป็นเป็นอย่างดีนะครับว่ามีอาการเริ่มต้นอย่างไรนะครับแต่ยังไม่อยากให้ตื่นตระหนกตกใจว่ามันจะเกิดได้เยอะอย่างที่บอกแล้วว่า
ค่ะ
ธรรมดาเราเนี่ยมีโอกาสเกิดน้อยกว่าคนยุโรปเนี่ยมากเป็นสิบสิบเราเรามีโอกาสเกิดต่ำกว่าเขาเป็นหลายสิบเท่าอยู่แล้วฉะนั้นของเขาเกิดขึ้นหนึ่งต่อแสนคนเนี่ยเราอาจจะเกิดหนึ่งต่อหลายล้านคนก็ได้นะครับฉะนั้นไม่ต้องไปกังวลใจตรงนี้มากเลยครับโอกาสเราเดินข้ามถนนแล้วถูกรถชนคงสูงกว่านะครับ
ค่ะ สูงกว่าใช่ค่ะแล้วก็ต้องเอ่อให้ท่านผู้ฟังสบายใจก็คือว่า AstraZeneca หรือว่า เอ แซด เนี่ยวัคซีนตัวนี้ได้ฉีดกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่อายุหกสิบปีขึ้นไปเนี่ยผ่านมาหลายคนแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ฉีดไปแล้วฉีดเข็มที่สองแล้วเอ๊ะที่ดิฉันรู้จักมีใครบ้างคุณหมอโสภณเมฆธนผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขก็ฉีดตัวนี้เหมือนกันเพราะว่าหกสิบปีไปแล้ว
ครับ ครับ
อาจารย์อาจารย์ยังไม่หกสิบเนาะน่าน่าจะยังไม่ได้ฉีด
ครับยังครับ
เอแซด
ผมฉีดซีโนแวคครับ
ค่ะกี่เข็มแล้วคะอาจารย์
ตาสองเข็มแล้วครับสองเข็มครบแล้วครับ
สบายดีทุกอย่างเนาะดิฉันก็ฉีดซิโนแวคเหมือนกัน
สบายดีทุกอย่างครับก่อนก่อนฉีดก็กินกาแฟสองแก้วฉีดเสร็จก็อีกสองแก้วครับไม่มีปัญหาใดๆครับ
โอ้ยน่าจะได้คุยกับอาจารย์ก่อนหน้านี้ดิฉันจะไม่ต้องอดกาแฟมึนหัวอยู่ตั้ง
ครับ
อยู่ตั้งนาน เอ่อเชื่อว่าคุณผู้ฟังที่ฟังเราสองคนคุยกันค่ะศาสตราจารย์นายแพทย์สมศักดิ์เทียมเก่าและดิฉันอมรบรรจงในช่วงคุยเฟื่องเรื่องสิทธิ์บัตรทองก็คงจะสบายใจยังไงต้องฝากมากดไลค์กดแชร์คลิปนี้ของเราด้วยนะคะคุยเฟื่องเรื่องสิทธิ์บัตรทองเนี่ยจะได้แบบแผ่เผยแผ่ไปเยอะๆให้คนได้สบายใจในการที่จะไปฉีดวัคซีนช่วงสุดท้ายของรายการค่ะอาจารย์อยากจะฝากอะไรถึงท่านผู้ฟังไหมคะเชิญค่ะ
ครับอยากฝากถึงผู้ฟังทุกท่านนะครับว่าวัคซีนนั้นมีประโยชน์มากกว่าโทษอย่างชัดเจนนะครับเราอยากเราจะอยู่กับโควิดไปได้ตลอดชีวิตเราก็ต้องไปฉีดวัคซีนครับครับอยากเชิญชวนฉีดวัคซีนทุกท่านเลยครับ
ค่ะ ค่ะถ้าบอกว่าคนที่เคยฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ไม่ว่าจะสามสายพันธุ์สี่สายพันธุ์ฉีดแล้วไม่แพ้โอกาสที่จะฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ทั้งซิโนแวคกับแอสตราเซเนกาโอกาสที่จะแพ้ก็น้อยมากพูดแบบนี้ได้ไหมคะอาจารย์
พูดได้ครับถึงแม้จะไม่ได้เกี่ยวข้องกันโดยตรงเพียงแต่ว่าคนที่ไม่แพ้อะไรเนี่ยมันก็มักจะ ไม่มีปัญหาเกิดขึ้นจริงๆครับแต่ส่วนใครถ้าแพ้วัคซีนไข้หวัดใหญ่แพ้วัคซีนบาดทะยักอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องกังวลใจนะครับรวมทั้งแพ้ยาแพ้อาหารภูมิแพ้อากาศอะไรเนี่ยครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับการแพ้วัคซีน
ค่ะ
โควิดครับเพราะตัวตัวเชื้อมันก็คนละเชื้อกันตัวองค์ประกอบของวัคซีนก็คนละส่วนกันนะครับไม่เหมือนยาไม่เหมือนอาหารไม่เหมือนอากาศฉะนั้น ไม่ได้มีความแตกต่างกันเลยครับนะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยไม่ต้องกังวลใจว่าแพ้อย่างอื่นแล้วจะมาแพ้โควิดวัคซีนนะครับเพียงแต่ว่าถ้ามีประวัติก็บอกคุณหมอตอนที่มาฉีดครับเราก็จะได้สังเกตอาการให้อย่างใกล้ชิดเป็นพิเศษครับ
ค่ะถ้าท่านแพ้สปสช.ก็มีเงินช่วยเหลือเบื้องต้นสำหรับท่านผู้ฟังนะคะวงเงินสูงสุดก็คือ
ครับ
สี่แสน บาทส่วนที่ลงมาก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านแพ้มากน้อยแค่ไหนยังไงอาจารย์มีข้อมูลตรงนี้ไหมคะหรือว่าจะแนะนำท่านผู้ฟังโทรคุยหนึ่งสามสามศูนย์เลยดี
ครับคือคือผมแนะนำว่างี้ครับถ้าเรามีอาการผิดปกติเนี่ยเราก็สังเกตไว้หรือว่าลงในหมอพร้อมหรือว่าเราก็กลับมาพบแพทย์ที่ดูแลเราเป็นประจำนะครับหรือไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลสำหรับคนที่ยังไม่มีคุณหมอที่ดูแลประจำเพื่อที่จะได้ประเมินอาการว่าเป็นอาการที่เกี่ยวข้องที่เราเรียกว่าผลไม่พึงประสงค์จากวัคซีนหรือไม่นะครับเพื่อที่เราจะได้บันทึกไว้เป็นหลักฐานแล้วก็ถ้าเขามีการประกาศต่างๆว่าผลอาการไม่พึงประสงค์นั้นทางสปสช.จะมีการชดเชยค่าเสียโอกาสอย่างไรเราก็
ค่ะ
ค่อยพิจารณาว่าเราจะไปยื่นหลักฐานตรงนั้นหรือไม่นะครับแต่ในกรณีที่ ผู้รับวัคซีนแล้วมีผลอาการไม่พึงประสงค์และต้องเข้าโรงพยาบาลเนี่ยนะครับระบบของโรงพยาบาลทุกที่มีระบบพร้อมที่จะรายงานก็เรียกรายงานเข้าไปในสู่ฐานข้อมูลของผลไม่พึงประสงค์ของวัคซีนแล้วก็จะมีคณะกรรมการนะครับซึ่งมีนักวิชาการต่างๆมีอาจารย์ในโรงเรียนแพทย์เป็นกรรมการด้วยพิจารณาว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยเป็นผลไม่พึงประสงค์จากวัคซีนจริงหรือไม่นะครับเป็นนะครับพวกนี้เราก็มีเกณฑ์มาตรฐานต่างๆอยู่สี่ขั้นตอนว่าไม่ใช่แน่ๆน่าจะใช่อาจจะใช่แล้วก็ใช่แน่นอนอย่างเงี้ยครับก็จะมีการชดเชยกันอย่างชัดเจนครับอยากให้ประชาชนคนไทยทุกคนมีความมั่นใจนะครับว่ารัฐบาลไทยโดยเฉพาะสปสชเนี่ยได้เข้ามาดูแลตรงนี้จริงๆนะครับผมคิดว่าอาจจะเป็นประเทศเดียวในโลกที่มีการชดเชยค่า
ค่ะ
เรียกว่าค่าเสียโอกาสจากการได้รับวัคซีนอะไรต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นแต่จริงๆแล้วไม่อยากให้ทุกคนได้เงินตรงนี้นะครับอยากให้ทุกคนปลอดภัยดีนะครับในการรับวัคซีนครับผม
ค่ะ ค่ะอยากให้ทุกคนได้ภูมิต้านทานแล้วก็อาจารย์ย้ำอยู่แล้วเนาะตอนต้นรายการที่เราคุยกันก็คือว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า มีประโยชน์ควรฉีดค่ะกลุ่มมีโรคประจำตัวก็ควรที่จะฉีดส่วนโรคหลอดเลือดดำอุดกั้นโอกาสเกิดในคนไทยน้อยมากๆเมื่อเทียบกับชาวยุโรปนะคะเพราะว่าพันธุกรรมของเราไม่เหมือนกันวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์หมอศาสตราจารย์นายแพทย์สมศักดิ์เทียมเก่าภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นขอบพระคุณอาจารย์หมอมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ช่วงคุยเฟื่องเรื่องสิทธิบัตรทอง โดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ โทรสายด่วนสปสชหนึ่งสามสามศูนย์